โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด Mobile นะครับ วันนี้มีแพ็ค Iconic Moment ของ เอ ซี Milan เข้ามานะครับทุกคนนี่ดู ตัวที่แบบต้องได้เลยคือต้องเป็นแฟรงค์ไลกาดแน่นอนครับ เพราะเป็นแฟรงค์ไลกาดที่เป็นไอคอนที่โหดที่สุดนะ ในบรรดาไลกาดทั้งสองตัวนะทุกคน stat จะตันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะครับ รวม boost แล้วส่วนบัสเทนกับกุลิตเนี่ย ตัวเก่าจะจะ stat ดีกว่านะครับ แต่ว่าผมไม่มีสักตัวเลยทุกคน ก็คือสามตัวนี้ขอให้มันออกครับทุกคนใครก็ได้แต่ว่าขอให้มันออกแค่นั้นพอไป มันมีงบเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวดูก่อน สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ทองครับทุกคน มา ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ขอให้มันออกสักรอบเถอะ แต่ว่าไม่แน่นะมันอาจจะไม่ออกก็ได้เพราะว่าแพ็คเรอัลมาดริดนี่ที่แพ็คที่แล้วที่ผมลงคลิปไปนะโอ้ทีเดียวแตกที่เปิดเล่นๆสองร้อยทองอ่ะทุกคน มาเฉย สองแพ็คผ่านไปแล้ว ขอขอตัวนึงอืมอย่างน้อย สองพัน ทองขอให้มาตัวนึงเหอะ ไม่อยากเกลือ เออสามตัวแล้ว เมเลตมีเลต ตรงไหนมาหน้านี้มั้งดิอ่ะดูรายการหนึ่งที โอ้ยมีเพื่อนก่อกวนนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงขอจัดการก่อน มาทุกคนเสร็จละ กลับมาต่อ อ่ะรอบนี้มาดู ไปกด สีผู้อุ้ย โอ้ตัวเดิมเลย ข่าวจั๊ว เอบิก โอเคเพื่อนบอกจะจะเล่นเปนะครับ ฮึบ โอเค เงียบอีก สิบสามครั้งสุดท้ายขอร้องโคนามิ อย่าใจร้ายขอชมพูหน่อยไม่อยากหัวร้อน ชมพูหน่อย ขอค้างไปสามวิหนึ่งสองสามเกินแล้วมั้งน่ะ ว้าวยอริส เริ่มหัวอุ่นแล้วทุกคนกลัวมันไม่ได้ดีเนี่ย คือไม่อยากเติมเพิ่มเลยทุกคน <laughs> อยากให้มันใครก็ได้อยากให้มันมาสักคนหนึ่งพอละแพ็คเนี่ยสองพันทองเนี่ยงบงบแค่เนี้ยทุกคน ไร้กาดวัสเทนกุลิต อะไรวะเนี่ย เก้าครั้งสุดท้าย เรามาครึ่งทางแล้วนะครับยังเงียบมากเลยทุกคน อีดีเชโก้โห อะไรครับเนี่ย ทำไมแพ็คนี้มันออกยากสำหรับเราจังเลยคนอื่นนี่สองสามร้อยทองออกนะ เห็นเต็ม Facebook เลยทุกคนในกลุ่มเนี่ย สามร้อยทองออกร้อยทองออกโอ้เมื่อกี้เหมือนมันกระพริบปะ เดี๋ยวเราไปเปิดบอลทองก่อนทุกคน เราไปเปิดบอลทองมาเมื่อกี้นะครับทุกคนหกใบ ก็เห็นเขาบอกกันว่าถ้าเปิดบอลทองค่าเนี่ยมันมันมีโอกาสเพิ่มที่จะให้ไอคอนมา ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ อืม แต่นี่ก็หกครั้งสุดท้ายแล้วนะ เปิดไปสิบเอ็ดครั้งไม่มา เอ้ยสิบครั้งเมื่อกี้ อืม นี่ครั้งที่สิบเอ็ดก็บอลเงิน บอลเงินมาเลย ชมพูหน่อย โอ้บอลดำมาแล้วคีรินี่ เพื่อนๆผมว่า มันไม่อยากมาอยู่กับเราอ่ะ สามทหารเสือเนี่ย คงจะต้องผิดหวังกันนะครับทุกคนแพ็คนี้เราน่าจะเกลือนะครับ เกลือยับยับแพ็คสองแพ็คที่แล้วนี่โอ้โหแพ็คอาร์เซนอลนี่ออกอย่างดีแต่วันนี้นี่โคตรโชคดี ก็ถึงชะตากรรมที่เราต้องรับแล้วครับ แพ็คนี้ไม่ออกเลยแม้แต่ตัวเดียว เรียบร้อยครับ บอลเงินออกยับยับเลย อืม มาหน่อย เออ เรียบร้อย นอนนารุมาบอลดำซะด้วย ก็สำหรับแพ็คนี้ก็เกลือนะครับ ทุกคนเกลือยับเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
I'm falling. Tell me why I'm falling.